เปิดหน้ามาหน้าแรกเลยตรงนี้เลยหน้าแรกเลยนะครับแผ่นแรกเลยนะ อ่ะ
อ่าคลิปนี้ มาลองวาดภาพ ที่ให้วาดกันในห้องเรียนวันนี้นะครับ วาดอย่างนี้นะลูก ขนาด วาดวงกลมขึ้นมาก่อน แขนสองข้าง ขา ไป ไป ประมาณนี้โอเคนะครับ
สุขศึกษาเราเรียนรู้อยู่สองเรื่องเนี้ยนะ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง
ฟังไม่ชัดอ่ะ
เนี่ยเราเรียนรู้อยู่สองเรื่อง หัวใจอันนี้ แทนคำว่าจิตใจนั่นเองนะลูกนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย
วาดรูปอะครับ
ใช่เลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
วาดรูปไว้หน้าแรกครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนบอกไว้ด้วยนะ
แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่เลยรูปนี้แหละแผนที่ในการเรียนวิชาสุขศึกษาพละศึกษา
นี่ไง
จำไว้เลยนะครับ
แล้วตรงแขนอ่ะ
ถ้าอีกนิดนึงยังได้อ่ะ
<coughs>
อนุบาลเมืองระนองสถาบันที่เราเรียนรู้